แล้วก็ตอนนี้นะคะเรื่องของโผครม.เนี่ยเมื่อวานที่คุณเศรษฐาบอกก็น่าจะนิ่งแล้วแหละแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยคงจะมีความชัดเจนถึง 99.99% อันนี้คาดเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มาดูคนนี้หน่อยคุณผู้ชมคือพอโผครม.ที่มัน 99.99% มันออกมาเนี่ยนะคะบอกว่าภูมิใจไทยนิ่งและพปชรนิ่งและอันนั้นนั่นนิ่งและอะไรก็ว่ากันไปปรากฏว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์ค่ะนะคะก็โพสต์เลยนะคะโพสต์ Facebook บอกว่าคนพูดเท็จไม่ทำชั่วนั้นไม่มีแล้วในโพสต์นี้นะคะเป็นภาพของคุณเศรษฐานี่วันนั้นผมไม่เอากระทรวงดีๆไปให้พวกแม่งหรอกอ่านตามนี้เลยจำได้ไหม
รู้สึกจะพูดกับพี่ๆแท็กซี่นะ
ใช่มันจะมีการพูดครั้งหนึ่ง
เป็นคลิปอะที่ออกมา
นะคะแล้วก็ปะภาพข้างๆนะคะภาพข้างๆนี่ก็เป็นภาพ ข่าวคือภูมิใจไทยแบ่งลงตัวคว้า4กระทรวงสำคัญมหาไทยศึกษาแรงงานอุดมศึกษา นี่นะคะ ก็ เจี๊ยบเนี่ยเรียกว่าแค้นฝังหุ่น
ค่ะ
นะคะฉันจะจองเวรจองกรรมเธอไป แล้วก็ต่อมาก็โพสต์ว่าด่าคนทรยศประชาชนไม่บาปไม่มีวันหมดอายุเป็นความชอบธรรมด่าได้เรื่อยๆนึกได้ตอนไหนก็ด่าตอนนั้นตามอัธยาศัยเหนื่อยก็พักแสดงว่า12 ชั่วโมงที่แล้วที่ตามขึ้นโพสต์คือยังไม่เหนื่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จบด้วยเสียชีพอย่าเสียสัตว์หมอชลน่าน ศรีแก้ว
โอ้โหขึ้นเป็นพื้นดำเลยนะ
เพราะว่า หมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปนั่งกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เนี่ยนะคะดิฉันคาดการเองว่าจะถามเรื่องเมื่อไหร่จะลาออก
ที่คุณหมอเคยบอกว่าจะไม่จับมือกับสองลุงถ้าจับจะลาออกจากหัวหน้าพรรคนะคะ
ใช่ ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลาออกจากหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ไปเป็นรัฐมนตรีถ้าตามโผนี้
ค่ะ
แน่ๆ
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีน่าจะโอกว่าใช่ไหม
แล้ว คือจำได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะที่พี่พอมันปรากฏว่าจะมีพรรคไหนมาร่วมรัฐบาลด้วยแล้วนักข่าวไปถามไงว่าคุณหมอจะลาออกไหมจะลาออกอะไรยังไง แล้วจะเป็นนักรัฐมนตรีไหมหมอไม่ได้พูดเรื่องนี้นะคุณหมอชลน่านไม่ได้พูดเรื่องนี้บอกแค่บอกว่าเดี๋ยวให้ภารกิจอะไรสำเร็จลุล่วง
ค่ะ ให้ภารกิจจบก่อน
ก็ จะทำตามที่พูด
เหนื่อยนะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย <laughs> ในช่วงที่ผ่านมารับศึกหลายที่เลยมาดูคุณอดิศรนะคะคุณอดิศรเพียงเกตซึ่งเมื่อวานเราก็รายงานไปว่าได้รับการทับทามให้เป็นวิปของฝ่ายรัฐบาลนะคะคุณอดิศรร่ายกลอนเลยค่ะเป็นนักกลอนคนนี้มาทีไรก็ต้องจะมีบทกลอนมานะคะเป็นการเผยแพร่คลิปลงบน
ค่ะ
Twitter แล้วก็มีทวิตข้อความเป็นบทกลอนนะคะตามหาผู้นำฝ่ายค้านในสภามองหาเห็นอยู่แต่เหลียวไม่เห็นมองก้าวไกลก็ไกลเกินจะมาเป็น ประชาธิปัตย์ก็ยากเย็นเป็นผู้นำ
มีคลิปไหมอ่ะมีคลิปไหมอ่ะ
มีคลิปไหมเขาอ่านก่อน
รายชื่อจากจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรยังเป็นประเด็นถกเถียงกันในวงโซเชียลในวงสังคมการบ้านการเมืองอยู่ปัจจุบันครับ ตามหาผู้นำฝ่ายค้านในสภา มองหาเห็นอยู่แต่เหลียวไม่เห็น มองก้าวไกลก็ไกลเกินจะมาเป็น ประชาธิปัตย์ก็ยากเย็นเป็นผู้นำ
นี่
เฮ้อ <chuckles>
เมื่อกี้พี่เออ่ะ
ทำไมฮะ
อ่านไม่แบบมี
ไม่ได้ feeling เท่าเจ้าตัว
feeling ของเจ้าบทเจ้ากลอนอย่างคุณอดิศรใช่ไหมล่ะต้องเฮ้อแบบ
เออ ต้องมีเฮ้อ
เฮ้อ
เหนื่อยใจอะไรแบบเนี้ย
นี่ นี่นะคะ
คุณปฏิพัฒน์คงไม่ลาออกอ่ะดิฉันว่า เพราะว่าคือเอาอย่างนี้ว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยผู้นำฝ่ายค้านจะต้องเป็นพรรคที่มีเสียงมากที่สุด
ใช่
และไม่มีสมาชิกอยู่ในครม.ประธานสภาและรองประธานทีนี้ดัน่มีไง
ใช
ถ้ามีมันก็ลำบากสิ
ตอนนี้นั่งอย่างนี้เลย
แล้วดูถ้าคุณพิธาก็ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอะไรก็อาจจะให้คุณปฏิพัฒน์เนี่ย
เกาะอี้ ใช่เพราะเขาบอก
อยู่ในตำแหน่งต่อไป
ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรก็แต่จะทำหัวหน้าฝ่ายค้านจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก
อืม อ่า
อะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
เนี่ยนะคะพอถามหาว่าผู้นำฝ่ายค้านในสภาเนี่ยอยู่ไหนดิฉันก็ไม่ทราบแต่มีคนนี้นะคะที่ตอนแรกหลายคนคิดว่าคงจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่ตอนนี้ไม่น่าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
อืม อืม อืม
นะคะคุณพิธาค่ะ คุณพิธาเนี่ยวันนี้อยู่ที่วัดพระยาสุเรนนะคะก็ไปร่วมงานพิธีประเพณีผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญเดือน 9ของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวปกากยอนะคะแล้วก็ประชาชนเนี่ยมากันเนืองแน่นเลยแล้วก็คุณพิธาพร้อมคณะเนี่ยก็ไปร่วมงานด้วย แล้วก็มันมีช่วงนะคะถ้าเสียงดังขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ทราบจะได้ยินหรือเปล่า
อืม
คือมันก็จะมีเสียงตะโกนนายพิธาว่านายกพิธานายกพิธา
อืม
เขาไม่ได้เป็นแล้ว
อืม <chuckles>
นะคะ เขาไม่ได้เป็นแล้วแล้วเขาก็ไปลบว่าที่นายกแคนดิเดตอะไรของเขาน่ะที่ใน IG ใช่ไหมเขาลบแล้ว
ค่ะ ลบออกแล้วนะในโซเชียลอ่ะ
เนี่ยนะคะแต่ก็ไปร่วมงานกันแล้วก็แบบว่าพอไปผูกข้อไม้ข้อมืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็มีการออดอ้อนว่าจะขออยู่เคียงข้างพี่น้องอะนะคะเพราะว่าเอาจริงเรื่องของความหลากหลายเรื่องของชาติพันธุ์เนี่ยคือพรรคเขาเนี่ยก็มีนโยบายที่จะทำเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็เอาไม้เห็นเผื่อเมื่อสักครู่เนี่ยว่าคุณอดิศรถามว่าผู้นำฝ่ายค้านอยู่ไหนดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าคุณพิธาเนี่ยจะรับไหมแต่ว่าถ้า
อืม อืม
2-3 วันที่ผ่านมาคือ ไม่รับ
ใช่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในตำแหน่งรองประธานสภาดีกว่านะ